สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูวดลนาคดี เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่โรงเรียนบ้านหนองบง อำเภอโนนแดง จังหวัดนครราชสีมา วันนี้จะมานำเสนอนำเสนอประวัติความเป็นมาอาเซียนหรือสมา
ของพี่พี่ทำพี่ทำกันนี่พี่
อาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ดูเด็ก
ก่อตั้งขึ้นโดยประเทศ ในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ห้า ประเทศได้แก่ ไทย อินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์ และสิงคโปร์ ตามข้อตกลงที่เรียกว่า ปฏิญญากรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ แปด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสิบ จนปัจจุบันอาเซียนมีประเทศสมาชิกทั้งหมด สิบ ประเทศ กฎบัตรอาเซียนเป็นเสมือนธรรมนูญของอาเซียนที่จะวางกรอบทางกฎหมายและโครงสร้างองค์กรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ของ ของอาเซียนในการดำเนินการตามวัตถุประสงค์และเป้าหมาย เพื่อการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนภายใน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อทำให้อาเซียนเป็นองค์กร ที่มีประสิทธิภาพ มีประชาชนเป็น ศูนย์กลางและเคารพกฎ กติกา ในการทำงานร่วมกัน ซึ่งกฎบัตรอาเซียน ได้มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด